สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงของ Peace Talk อีกหนึ่งช่วงนะคะช่วงนี้ดิฉันกุลธิดาชวนกุลรับหน้าที่รับไม้ต่อจากคุณธนกรนะคะหลังจากที่ทางคณะคสช.เนี่ยนะคะได้เข้ามายึดอำนาจแล้วก็นำไปสู่การมีนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงของเดือนที่ 4 แล้วหลังจากที่มีการยึดอำนาจกันมา หลังจากนี้ไปค่ะสถานการณ์ทางการเมืองจะมีอะไรที่น่าสนใจรวมไปถึงที่ผ่านมามีนัยยะอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทางคุณวีระกานต์ มุสิกพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณวีระกานต์คะ
ครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่คสช.ได้เข้ามาบริหารประเทศนะคะก็มีแรงเสียดทานต่างๆนานาพอสมควรก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นกิจกรรมการชู3นิ้วมีการกินแซนด์วิชกันนะแต่ว่าก็เริ่มเงียบหายไป
ครับ
แต่หลังจากที่เงียบหายไประยะหนึ่งกลับมีกลุ่มคนคุ้นเคยค่ะออกมาแทนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของยางพาราเพราะว่ายางราคายางพาราเนี่ยตกต่ำแล้วก็กลุ่มปฏิรูปพลังงานก็มีการออกมาด้วยเหมือนกัน
ครับ
วิเคราะห์สถานการณ์ที่ออกมาในช่วงนี้อย่างไรบ้างค่ะ
ครับก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าคสช.เนี่ย เขาเข้ามายึดอำนาจ ก็เป็นเรื่องที่ว่ามันกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของคนที่เขามีความเข้าใจในเรื่องประชาธิปไตย
ค่ะ
นักวิชาการก็ดี นักประชาธิปไตยโดยสายเลือดก็ดีต่างคนต่างก็ออกมาประท้วงโดยแสดงสัญลักษณ์ต่างๆแต่ที่แสดงออกมานั่นก็ไม่มีรายไหนที่รุนแรงเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เราก็จะได้เห็นว่ามันมีการประท้วงกันพองาม แล้วก็เงียบหายไปก็เป็นธรรมดา
ใช่ค่ะ
ส่วนพอ เป็นมาได้นานๆถึง3 เดือน4 เดือนเนี่ยมันก็เริ่มมี เพื่อนเก่า
ค่ะ
เพื่อนเก่าออกมาแสดงบทบาท ตรงนี้ก็ผมก็ยังมองว่า เป็นเรื่องธรรมดาอีกเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนเก่าที่ว่าเนี่ย เขาก็ถือว่าเขามีส่วนร่วม ในการสร้างสถานการณ์ จนกระทั่งนำมาสู่การยึดอำนาจ เขาลงทุน
ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้อะไรเลยคล้ายๆว่าอย่างนั้น
ค่ะ
คล้ายๆว่าอย่างนั้น จนกระทั่ง มีการยื่นบิลยื่นอะไรกันคุณก็ได้ยินข่าวไม่ใช่เลย
ค่ะ
สุดท้ายแล้วไปยื่นบิลเสร็จแล้วมันอันตรายก็ไปเป็นพระซะเลย มันก็เรียกว่าเป็นความอกหักความผิดหวังของเพื่อนเก่า
ค่ะ
ที่คิดว่าทำเสร็จแล้วก็ควรจะได้แบ่งปันผลประโยชน์อะไรกันบ้าง
อืม
แล้วก็มันไม่ได้ มันก็ต้องรวนกันธรรมดา ทวงกันอะไรกันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ
ค่ะทีนี้ตอนนี้เรามีการประกาศกฎอัยการศึกกันอยู่
ครับ
ก็เลยทำให้อย่างกลุ่มของนายวีระสมความคิดก่อนหน้านี้ที่ออกมาแล้วก็โดนจับไปสุดท้ายก็เลยเอาละเราจะยังคงออกมานะแต่เราจะไม่ออกมาบนท้องถนนแล้วเหมือนกับว่า กฎอัยการศึกเนี่ยก็ยังพอที่จะยันเอาไว้ได้อยู่แต่อยากจะทราบค่ะว่าจะยันได้นานแค่ไหนหรือว่า จะไม่น่าจะยันได้อยู่อีกต่อไปอะค่ะ
อ๋อ กฎอัยการศึกมันก็เป็นกฎหมายนะครับ ทีนี้มันจะไปใช้กฎหมายนี้ ยันกับสถานการณ์ทาง เศรษฐกิจหรือปัญหาความเดือดร้อนนี่มันจะยันกันไหวหรือ เพราะว่า
อืม
คนเราก็ถ้ามีความเดือดร้อนก็จะต้องดิ้นรนแหละเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
ราคายางนี่ก็ เคยได้80กิโล80 บาทต่อกิโล
ค่ะ
แล้วก็ ยังไม่ยอมตอนนั้นตอนรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยจะเอา120 ประท้วงปิดถนนกันโครมคราม
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมันเหลือ50 บาทต่อกิโล เพราะนั้นเขาก็เดือดร้อนพอเดือดร้อนเขาก็ต้องออกมา ก็ต้องแก้ปัญหากันไปต้องพูดจากันไปว่าจะแก้กันยังไงซึ่งผมก็อยากจะดูอยู่เวลานี้
ค่ะ
ความตั้งใจก็คืออยากจะดูจริงๆว่าเขาจะแก้ยังไง
อืม
แต่ตราบใดที่ยังไม่เห็นวิธีการแก้ปัญหาเนี่ย ผมก็คิดว่าเรื่องเหล่านี้มันก็คงจะยากที่จะใช้กฎอัยการศึก
อืม
ผมยิ่งจะใช้ไปมากมันจะดื้อยาว
อ๋อค่ะ
ฮะ กฎอัยการศึกนี่มันปราบอะไรทุกอย่างไม่ได้หรอก
แม้ว่าจะเป็นยาแรงแต่ถ้าใช้นานไปมากเกินไปอาจจะดื้อยา
เป็นยาแรง ใช้มากก็ดื้อยา ครับ
ประเด็นเรื่องของยางพาราเอ่ยเรื่องของการปฏิรูปพลังงานเอ่ยอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่การ โหมโรงเท่านั้นหรือเปล่าคะหรือว่าอาจจะมีการลองของในปมประเด็นอื่นๆตามมาอีกอะค่ะ
ครับ ผมยังมองในแง่ดีนะครับว่าไม่ใช่เรื่องการสร้างสถานการณ์ของเพื่อนเก่า อยากจะมองในแง่ดีว่ามันเป็นปัญหาที่ค้างคามาแต่เดิม
อืม ค่ะ
คาใจกันอยู่ แล้วก็จะมาเร่งรัดเอาตอนนี้อันนั้นผมมองอย่างนั้น แต่จะเป็นการวางแผนเพื่อจะก่อเหตุก่อเรื่อง หรือเป็นเรื่องตามธรรมชาติก็เป็นเรื่องที่ ต้องสนใจและต้องแก้ปัญหาทั้งนั้น
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่อง พลังงานเนี่ยพูดกันมาก่อนหน้านี้เนี่ย พุ่งเป้าที่จะกระทืบคุณทักษิณ
อ่า
นะ อ่าวไทยทั้งอ่าวไทยเป็นของคุณทักษิณไปแล้วนะว่ากันอย่างนั้น
ค่ะ
นักวิชาการก็พูดอย่างนั้น NGO ก็พูดอย่างนั้นฝ่ายนักการเมืองพรรคตรงกันข้ามก็พูดอย่างนั้น แต่ว่าผมก็แปลกใจที่ว่าพอสัมมนากันจริงๆว่าโดยเรื่องปัญหาของพลังงานเนี่ย ก็ไม่เห็นมีใครพูดประเด็นเหล่านั้นนะไม่มีการพูดประเด็นเหล่านั้นแปลว่าตอนต้นตอนอดีตนั้นใช้เพื่อเป็นประโยชน์ในการโค่นล้มทำลาย เสร็จแล้วก็ไม่มีข้อเท็จจริงรองรับเพราะข้อเท็จจริงเป็นอีกอย่างหนึ่งก็มาพูดเสียอีกอย่าง ก็ เวลานี้ก็ ต้องรอให้เขาเคลื่อนไหวไปอีก929 นะ
ค่ะ แสดงว่าประเด็นเรื่องของการปฏิรูปพลังงานในวันนั้นที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กับในวันนี้เนี่ยมีข้อมูลที่ต่างกันบางส่วนออกมาใช้โจมตีอย่างเดียวแต่ว่าไม่ใช่ข้อเท็จจริง
ครับ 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 ใช่ครับ
ทีนี้ประเด็นเรื่องของราคายางที่ตกต่ำล่ะคะในยุคนั้นอย่างที่คุณวีระกานต์ก็บอกว่าประมาณ80ต่อกิโลกรัมก็มาเรียกร้องให้รัฐบาลต้องรับซื้อในราคา 100อ๋อค่ะ
120 120นะ100ก็ไม่เอา100ก็ไม่เอา
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เนี่ยผมก็ ปลูกยางไว้กับเขาบ้างเหมือนกันแหละ ได้กรีดยางอยู่บ้างแต่น้อยเพราะนั้นก็เห็นใจชาวสวนยาง
ค่ะ ค่ะ
เห็นใจที่ว่าราคามันตกต่ำทำให้ย่ำแย่กับต้นทุน แต่ ในขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อพิจารณาลงไปแล้วอย่างตัวเลขที่ยกตัวอย่างให้เห็นเนี่ย ก็ทำให้เกิดความแน่ใจ
ค่ะ
ว่ามันเป็นเรื่องเหตุ ที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะโค่นล้มหรือไล่รัฐบาลเท่านั้นเองตอนนั้นเขาก็ต้องการไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ พูดยังไงก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ
ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงไล่สำเร็จแล้วโดยทำปฏิวัติแล้ว ก็หวังว่าราคายางมันจะดีขึ้นมันก็ไม่ดี มันไม่ดีขึ้น ก็รู้สึกว่าจะประท้วงอีกก็อายเหมือนกันเขาก็อายเป็นเหมือนกันเขาก็รู้เขาก็รั้งรออยู่แต่รั้งรอไปรั้งรอมาเนี่ยมันความเดือดร้อนมันมากกว่าเพราะว่าดาวรถไว้แล้วก็ต้องถูกยึดรถคืนที่ไม่มีอะไรจะผ่อนเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ เริ่มกระวนกระวายใจนัดหมายพูดจากันหลายรอบแล้วนะ นัดหมายพูดจากันหลายรอบแล้วได้ยินข่าวแต่ก็ยังไม่มีเคลื่อนไหวอะไรจริงจังหรอก
ค่ะ
นะ
แสดงว่าเรื่องของราคายางพาราที่ตกต่ำอันนี้เป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจริงๆ
ครับ
แต่ในยุครัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์อะค่ะมีคนพยายามจะเอาความเดือดร้อนของประชาชนมาเล่นเป็นเกมการเมืองหรือเปล่าคะเพราะว่าจำกันได้เนี่ยมีแกนนำกปปส.เข้ามาเกี่ยวข้องมีพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาเกี่ยวข้องอยากให้คุณวีระกานต์อธิบายตรงนี้นิดนึง
ใช่ ใช่ มันเป็นพรรคประชาธิปัตย์ละเป็นเกมเขาล่ะเพราะว่าประชาชนเดือดร้อนเริ่มปิดถนนก็มีพรรคประชาธิปัตย์ขนข้าวสารไปทันที
ค่ะ
ไปตั้งกองไปจะขึ้นเวทีด้วยซ้ำแต่คน
ค่ะ
ปักใต้ก็ประหลาดประหลาดเขาก็ไม่ยอมให้พวกนักการเมืองขึ้นเวที เพราะไม่ต้องการให้เห็นว่าการชุมนุมของเขาการประท้วงของเขาเนี่ยเป็นการประท้วงที่ไม่บริสุทธิ์
อ๋อ
แต่แล้วก็คนพวกนั้นก็ยังคุมเกมอยู่นั่นเองถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขึ้นเวทีก็เถอะก็คุมเกมอยู่ จนกระทั่งใช้เป็นเครื่องมือได้สำเร็จนั่นแหละ จึงมา เจอกับสถานการณ์วันนี้ คือทีนี้ป้าเป้าเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นคสช.แล้วสิ ผมก็ คิดว่าคสช.จะได้แสดงฝีมือกันก็คราวนี้แหละ แสดงการฝีมือในการแก้ปัญหานะไม่ใช่แสดงฝีมือในการใช้กฎอัยการศึก
ค่ะ ค่ะ
เพราะกฎอัยการศึกนั้นก็รู้อยู่ว่ามันก็ประกาศใช้อยู่ทั่วประเทศอยู่แล้ว
ค่ะบางคนก็เริ่มมองจับตาไปที่กลุ่มคนกันเองหรืออาจจะเป็นเคยกันเองเนี่ยนะคะว่างานนี้เนี่ยจะต้องถึงขั้นสะดุดหรือไม่เพราะว่าปัญหาราคายางพาราเนี่ยก็เป็นปัญหาปากท้องมีการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์นะคะแยกแยะระหว่างการเคลื่อนไหวทางการเมืองกับปัญหาปากท้องของประชาชน
ครับ
อยากจะเรียนถามคุณวีระกานต์ว่าสามารถจะแยกออกจากกันได้ไหม
ถ้าแยกได้ก็ดีนะครับ ถ้าแยกได้ก็ขอบใจละเพราะว่าเข้าใจว่าอันไหนคือปัญหา ประชาชนปัญหาไหนคือปัญหาการเมืองหรือเป็นเรื่องเสกสรรปั้นแต่งขึ้น แต่ถ้าแยกแยะไม่ได้ ก็คือใช้กฎอัยการศึก ยังใช้กฎอัยการศึกอยู่ก็ ปัญหามันก็จะเกิดดื้อยาอย่างที่ผมว่าเพราะว่า ถ้าคนเขาเดือดร้อนจริง ก็จะไปใช้กฎอัยการศึก ดับความเดือดร้อนเนี่ยมันจะดับยังไงล่ะมันต้องแก้ปัญหาที่ยกระดับราคายาง ที่มาตรการที่พูดจากันเรื่อง จะเอายางไปทำโน่นทำนี่ แล้วก็พูดถึงเรื่องลดต้นทุนการผลิตเนี่ยผมฟังมาจนเบื่อแล้ว
ค่ะ
ฟังมาในรัฐบาลไหนๆก็ไม่ปรากฏว่ามันจะได้ผล
ค่ะ
คือมันก็ 0.01 สตางค์บ้าง 0.10 สตางค์บ้างลดราคาลดต้นทุนการผลิต
ค่ะ
มันไม่ได้จริงจังอะไรหรอกครับมันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้มันต้องดูที่การผลิตกับตลาดนู้นที่สำคัญที่สุดต้องดูเรื่องการตลาด
ค่ะ
ตลาดหลักก็คือจีนนั่นแหละพูดทำไมมี ก็ต้องไปเสาะแสวงหาเจาะชัยดูที่ว่าตลาดที่จีนเนี่ยมันยังมีอยู่มากน้อยแค่ไหนทำไมแต่ก่อนนี้มันต้องการมากเดี๋ยวนี้มันต้องการน้อย
ค่ะ
ก็แต่รวมความแล้วเป็นปัญหาที่ว่าระยะยาวทั้งนั้น
ค่ะ
เมื่อระยะยาวนี่ชาวสวนยางจะเอาอะไรกินเข้าไป
อืม
นี่คือปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งผมถือว่าใครว่ายังไงก็ตามแต่ปัญหานี้ก็คือปัญหาการเมืองนั่นแหละ
อ๋อ
ปากท้องของประชาชนก็คือเรื่องการเมืองจะเป็นอื่นไปได้ยังไง
ค่ะก็แยกออกยาก
แยกยาก
ค่ะทีนี้เอาแบบคุณชวนหลีกภัยดีไหมคะ
ครับ
คือในเมื่อราคายางพาราตกต่ำไปเลี้ยงวัวแทน
อ๋อ คุณชวนท่านก็เทปม้วนเก่า ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับตอนคุณชวนรับผิดชอบ ราคายางก็เคยขึ้นไปสูง ครั้งหนึ่ง38 บาท40 บาทต่อกิโลถือว่าสุดยอดแล้วแล้วก็เอามาโฆษณาชัดหรูหราเลยว่าเป็นฝีมือในการแก้ไขปัญหาราคายาง
ค่ะ
แต่ว่าเสร็จแล้วมันก็ตกลงมาอีกตกลงมานะตกต่ำลงไปจนถึง15 บาทนะ ต่อกิโล ก็ ไม่ไหวเห็นจะปลูกยางกันต่อไปไม่ได้แล้วก็เลยคุณชวนก็ประกาศว่า ก็ควรจะโค่นยางเสียบ้างแล้วก็ปลูก จำปาดะแทนรู้จักจำปาดะไหม
ค่ะ
คือขนุนชนิดหนึ่ง
อ๋อ
เขาเรียกว่าขนุนจำปาดะมันหอมหวาน แต่ว่าพอ เปลี่ยนไปตามนโยบายส่วนตัวของคุณชวน บอกก็ให้เปลี่ยนก็ โค่นยางโค่นยางก็ปลูกขนุนขนุนยังไม่ทันออกลูกเลยยางก็ตีกลับขึ้นไปอีกแล้ว ราคาก็ขึ้นมาพรวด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  พรวดจนกระทั่งถึง100 กว่า
โอ
มีอ้ยู่ช่วงหนึ่งที่ราคายางกิโลกรัมละ100 กว่าบาทเนี่ยชาวสวนยางร่ำรวยไปตามกัน มีรถยนต์กันเกือบทุกบ้าน พูดกันเป็นสำนวน ล้อกันเล่นในภาคใต้ว่าไม่มีที่จะจอดรถ
โห
นะ ไปดาวรถมันเป็นอย่างนั้นมันทำไมถึงมันเป็นอย่างนั้นล่ะก็เพราะว่าจีนนั่นแหละเป็นผู้ซื้อรายใหญ่
ค่ะ
จีนมันเติบโตทางเศรษฐกิจเจริญเติบโตมาก แล้วก็ใช้ยางมากจีนก็ซื้อใหญ่เลยทำให้ราคายางเพิ่มขึ้น ทีนี้ก็ happy กันทั่วหน้าสิแต่ว่าใช้ชีวิตอย่าง ไม่บรรยะบรรยัง
อ๋อ
ไม่รู้จักคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละถ้าหากว่าคำนึงถึงหลักเศรษฐกิจพอเพียงบ้าง
ค่ะ
ตอนไหนรวยก็เก็บไว้บ้าง
ค่ะ
ก็มาค้ำในตอนมันจนๆนี่ก็พอไปได้ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ตอนนี้มันเดือดร้อนแล้ว มัวแต่ไปศึกษาเรื่องตลาดไปศึกษาเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ยมันช้ามันไม่ทันกินทั้งนั้นอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นปัญหาที่จะต้องเข้ามารุมรัดตัวคณะคสช.
อืม
นะต้องแสดงฝีมือกันตอนนี้นี่ผมก็คอยดูอยู่นะ เพราะว่าหวังเหมือนกันว่าเขาจะแก้ได้แต่อยากจะรู้ว่าแก้วิธีไหน
อืม
นี่แหละโอกาสนี้จะได้แสดงฝีมือละ
ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมน่าสนใจเพราะว่าปัญหาเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนเนี่ยก็หนีไม่พ้นทางการเมืองเพราะในเมื่อเราเดือดร้อนก็ต้องออกมาเรียกร้องต่อรัฐบาลในขณะนั้นๆนะคะเพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยดีขึ้นทีนี้เรื่องของราคายางพาราที่ตกต่ำมันก็เป็นปัญหาของคนกันเองหรือเคยกันเองก็ตามจะนำไปสู่การที่ทำให้รัฐบาลชุดนี้จะต้องสะดุดเลยหรือไม่นะคะเพราะว่าก็มีกระแสต่างๆนานาออกมามากมายในช่วงนี้กระแสอะไรบ้างเดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ตอนรับเข้าสู่ช่วงของ Peace Talk ในช่วงที่2นะคะ